นี่พาแพ็ควันนี้แม่ซื้ออะไรมาให้ก็ไม่รู้นะ เรายังไม่ได้แกะเลยนะคะทุกคน เราจะมาแกะพร้อมกันนะคะ เราจะไปเอานี้ก่อนนะทุกคน เราจะไปรีวิวของที่เราได้มา อันนี้ได้มาจากโบนัส อันนี้แม่สั่งให้ค่ะ แค่นี้แหละ ไปดูกัน เฮ้ย ทุกคนเราก็ต้องเอาอันนี้ไปด้วย สงสัย ไม่ต้องสงสัยค่ะว่าทำไมถึงจะต้องไปรีวิวตรงนี้ มุมนี้มันร้อน เดินขึ้นบันไดไปเลยค่ะ คืออันนี้นะคะ โอเค โอเค คืออันนี้เราก็จะแบบ พอได้เฮียนก็จะเป็นเฮียนแบบยุคเก่าๆเลย นี่ รู้ไหมว่าตอนแรกอะเราว่าเราจะเปิดแล้ว เพราะเราคิดว่าเราจะแกะแล้ว คือตอนแรกเราว่าเราจะแกะแล้วนะคะทุกคน แต่แม่บอกว่าให้มารีวิวกันก่อน รีวิวพร้อมทุกคนเลยนะ แบบปรับกล้องให้นี่ก่อน เฮ้ย ตอนนี้คือเหนื่อยมาก เดินขึ้นบันไดมา ถ้าสมมุติได้ยินเสียงพัดลมก็อยู่ใกล้พัดลมไง เราจะเริ่มแบบ ASMR นะคะ เริ่ม มาเริ่มเลย เราจะยังไม่รีวิวของที่นี่ แม่บอกว่าระวังแตก คืออะไร อ่ะ รีวิวของเราก่อน อันนี้จะเป็นสมุดนะคะ อันนี้สมุดจิ๋ว แกะตรงนี้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่เห็นอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมุดจิ๋วนะคะ แกะเปิดออกมา คือคอมเมนต์อีโมจิมาค่ะ ว่าจะให้วาดรูปอีโมจิอะไร คือเราเป็นคนวาดรูปไม่สวยแต่อยากเล่นไง คอมเมนต์มานะคะ ตอนนี้เหลืออีกกี่รูปอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกเจ็ดรูปนะคะทุกคน คอมเมนต์มาเลย อันนี้ก็จะเป็นสมุดจิ๋วนะคะ อันนี้จะเป็นสมุดจิ๋ว มา อันนี้ก็จะเป็นสมุดเล่มใหญ่ขึ้นมา ก็เทียบกับอันนี้ก็เท่ากับแบบนี้เลย ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นกระดาษ A4 เราใช้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ASMR นะ ฟัง มา โอเค ถ้าไม่ได้ยินก็เป็นเพราะอีพัดลมนะคะ เราไม่แค่เปิดอย่างนี้นะ เราเปิดอย่างนี้ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ตอนแรกอะ คือเราลองระบายสีด้วยปากกามาร์กเกอร์อยู่ใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เกิดค่ะ มันเป็นรอยอย่างนี้ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะคะ เดี๋ยวจะทำอีกหลายๆ อันอยู่ วิธีเก็บก็ประมาณนี้ มา ถึงพี่ของเราแล้ว คืออะไรกันนะ คือเห็นตรงนี้ไหม คืออะไรไม่รู้นะคะ แม่ซื้ออะไรมาให้นะ ทำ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  กระจก ขอบคุณแม่มากๆ เลยนะคะ ที่ซื้อกระจกมาให้เรา เห็นไหมทุกคน นี่ เดี๋ยวจะไปสั่งที่ตั้งกล้องใหม่อยู่นะคะ เราจะเก็บไว้เป็นที่ดีๆ เลยนะคะ ถ้าคุณย่าจะยืมไปย้อมผม ก็ อย่าทำแตกนะคะ <gasps> ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม อู้ คลิปนี้จะลงแน่นอน ย่าน ย่าน โอ้ย ทุกคน โอ้ย อาจจะไม่เปิดแฟลช ปิดไว้ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ น่ารักตัดใหม่นุ้ยเนาะ อ่ะ อันนี้คือ อุปกระจกที่สิเก็บไว้อย่างดี แล้วก็ห้าง มาเด้อขวัญ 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 ขวัญ มาเด้อขวัญ มาเด้อขวัญ ขวัญกูกลับบ้านแน่เด้อ สวยมาก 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 สวยมากเลยกระจกนะ เก็บไว้ เก็บไว้ เดี๋ยวของพวกนี้ก็สิเก็บอยู่เด้อ กระจกสวย เฮ้อ กระจกใหม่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  มีขาคนผีแค่นั้น เดี๋ยวให้ดูกล้องที่เราถ่ายนะ ทำไมถึงไม่ชัด โทรศัพท์ เดี๋ยวจะถอดเคสออกให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวจะถอดเคสก่อน คือเมื่อกี้ตกใจมาก จำไม่ได้แล้วว่าใส่น้องใจไทยไว้นะคะ แล้วก็ อ๋อ จำไม่ได้เลยอ่ะ จำไม่ได้จริงๆ อ่ะ รีวิวกล้อง นี่นะ อันนี้จะเป็นโทรศัพท์รุ่น Oppo Oppo อะไรไม่รู้ แต่รู้ว่ากระจกมันเลิศมาก แล้วมีอันนี้ โอ้ย ไม่ต้องรีวิว เข้าเรื่อง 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 คือเราชอบมากเลยนะคะนี่ คือมันสวยมากเลยกระจกอะ เราจะเก็บกระจกไว้นะคะ เดี๋ยว บับเบิ้ล กระจกอยู่ไหนอะ บับเบิ้ล บัตเตอร์คัพ เก็บใส่ลงไปอ่ะ อันนี้ยังจะไม่เก็บของนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเล่นต่ออยู่ โอเค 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 ดม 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 บาย